สวัสดีครับผมอาร์มโฟวิวนะครับวันนี้มาอยู่ที่บริษัทเวสสุวรรณนะครับผม วันนี้ก็ผ่านมาเนิ่นนานหลายปี เรามาดูเครื่องจักรบริษัทเราดีกว่าครับ ก็ยังเป็น เจ้า hidromek คันเดิมครับผม HMK 230 LC อึกถึกทนจนต้องซื้อมาเพิ่มครับ เหล็กชั้นเยี่ยม จากตุรกี ยังมาเหมือนเดิมครับผม และนี่โอ้โห เจ้าสถานีคันเล็กออกงานเป็นปีเลยครับผมกำลังได้กลับบ้าน สถานี SY55C เจ้าตัวเล็กตัวใหม่ของเรา hidromek 140ตอนนี้ก็กำลังทำลงรถกันเลยครับผม รถเยอะจัดครับบริษัทนี้ไม่รู้จะไปจอดที่ไหนครับ มีแต่รถครับคนไม่มีครับผม ก็จะเป็น hidromek เหมือนเดิมนะครับ แมคโครของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ10 ล้อกันครับ โอ้โหคันที่หนึ่งนะครับฟูโซ่ ไปติดตามเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็จะรู้นะครับผมว่าคันนี้ สุดยอดแค่ไหน โอ้โห มาแบบเนียนๆ ฝาท้ายใหม่กิ๊บเลยครับผม มาผมมาดูคันต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นฮีโน่นะครับผม วิกเตอร์500ก็ยังอยู่เป็นเดิมครับผม380แรงม้า โอ้มาคันนี้ครับผม อิสุเดก้า เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับเฮีย
360ครับ
360 องศาใช่ไหมครับ
นะ
ไม่ใช่ครับหยอก
รุ่นครับ เดก้า360
เดก้า360นะครับ
คันนี้กำลังจะติดตั้งแต่ลมครับ
แต่ลมครับผม
แต่ลมสามชาติ
อันนี้มาใหม่ครับผม
นำเข้าจากบ้านโป่ง
มาใหม่ได้ไม่นานก็จัดซะแล้วครับ เครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ครับ6 ล้อ อิสุ FRR 210 อันนี้ออกใหม่มา2 คัน ตอนนี้จะเป็นระบบพ่วงนะครับผม6 ล้อพ่วง นี่ครับเราลูกๆ รถไถ M108XS นะครับผมโทษที ยังอยู่นะครับผมเจ้าตัวแรงคันนี้ เป็นระบบพ่วงเลยครับ และคันนี้ครับผม คูโบต้า 135X แบบจัดเต็ม รถบด ล้อหนาม พร้อมล้อเรียบเลยนะครับผม ไดนาแพ็ก CA 250 อันนี้เป็น UD ครับผม10 ล้อ UD Quester 370 ดูยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม เป็นระบบพ่วงนะครับผม เป็นรถพ่วง ตัวนี้ก็ UD เหมือนกันครับผม370รถทหาร GMC เอาไปขนส่งพนักงานขนส่งเสบียงมีให้นะครับผม6 ล้อฮีโน่ โดมิเตอร์500ครับผม รถเทรลเลอร์ฮีโน่นะครับผม 10 ล้อฮีโน่ ตัวแรง เจ้าคุณปู่ สภาพสวยๆเลยครับ รถเครนเราก็มีนะครับผม นี่ครับรถน้ำ เป็นรถ น้ำทหารเก่า <coughs> อิซูซุ ตัวแรงกันนี้ออกพร้อมทุกงาน และนี่ครับหัวลากสแกนเนีย ใหม่ๆสวยๆเลยครับ เราเดินไปตามหาแทรกเตอร์ D4 กันครับ เตอร์ D4 หลังจากป่วยมานาน อัปเดตอาการล่าสุดก็ใช้งานได้แล้วครับผม แข็งแรงเหมือนเดิม D4 ขาด D6 D6 ออกงาน อยู่บนดอย เจ้าน้องเล็กที่สุดในบริษัท แก๊ส E35C ขุดท่อวางท่อ ซอยแคบ เข้าได้หมดนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ทำโรงรถเพิ่มนะครับผมเนื่องจาก พนักงานรวยเกินครับ รถเยอะเกินไม่มีที่จอดครับ นะครับโฟร์แมนใหญ่วันนี้ ร้อนใช้ได้ไหมฮะ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์โฟร์แมนใหญ่ก่อนครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับวันนี้
ห่อน
โอ้โห ร้อนกันจริงๆเลยนะครับวันนี้ หลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับครับท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับคันนี้เป็น Isuzu Giga 380 หัวนอกแท้ เพิ่งไปลากหินมาเลยครับเบิร์ดโชว์ไปหนึ่งที เป็นไรครับ เบิร์ดโชว์ไปหนึ่งที แต่งแบบสวยงามเลยนะครับผมคันนี้ ลายสไปเดอร์แมนน่าจะถูกใจเด็กๆหน่อยนะครับเป็นระบบพ่วงเหมือนกันครับตัวนี้ รถพ่วงนะครับผม สวยงามเลยครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ